ครับจากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับวันนี้นะครับทาง oatarthomecar ของเราก็มีรถเพิ่งเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ1คันนะครับเป็น Toyota Fortuner ตัวเครื่องยนต์ 2.4 ตัว V ขับ 2 นะครับปี 2019 นะครับราคาอยู่ที่ 1,170,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 21,446 บาทเท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถครอบครัวนะครับแบบ 7 ที่นั่งนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเราคัดแต่เกรดนะครับคุณภาพพรีเมียมมาให้นะครับและที่สำคัญรถคันนี้นะครับมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับรถวิ่งน้อยมากๆนะครับวิ่งเพียงแค่ 10,000 นะครับ 2,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจยังไงสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 ครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีก1เบอร์นะครับเป็นเบอร์ 0860264069 นะครับเป็นเบอร์คุณอาร์ต ก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับก็จะพาไปยนต์โฉมหน้านะครับเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัว 2.4 ตัว V ขับ 2 คันนี้กันนะครับก็ด้านหน้านะครับดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้านะครับเป็นแบบ 3 ชั้นนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับยาวตัดรับไปถึงตัวชุดไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับแบบ Bi-Beam LED นะครับมาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight คู่หน้า นะครับเถิบลงมาด้านล่างก็จะมีในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าก็จะเป็นแบบ LED นะครับในส่วนของตัวชุดคิ้วนะครับตัวครอบฝา ไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะถูกแบบดีไซน์มาเป็นแบบโครเมียมนะครับดูสวยเลย เถิบมาในส่วนตัวชุดด้านข้างนะครับล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาดขอบ 18 นิ้วเดิมๆให้จากทางโรงงานและที่สำคัญรถคันนี้นะครับดูดิครับวิ่งน้อยสภาพช่วงล่างนะครับยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาดูหรือทักเข้ามาได้เลยนะครับ เถิบขึ้นมาด้านบนนะครับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างแบบ LED มือเปิดประตูทั้ง 4 บานจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดเนี่ยมาพร้อมกับระบบนะครับผม Keyless Smart Entry สามารถล็อกรถปลดล็อกรถนะครับผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยเพียงแค่คุณลูกค้านะครับมีกุญแจรีโมทอยู่ในกระเป๋าเท่านั้นนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวชุดบันไดข้างนะครับกับราวหลังคาก็จะเป็นสีเทานะครับเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปี 19 แท้แล้วนะครับก็ ระบบเบรกจะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับ ภายในซุ้มช่วงล่างนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้สวยจริงๆนะครับและที่สำคัญวิ่งน้อยด้วยนะครับด้านหลังนะครับ ด้านบนหลังคาเนี่ยก็จะมีเสาอากาศนะครับแบบครีบนะครับฉลามนะครับ ตัวนี้สามารถรับคลื่นสัญญาณได้ดีขึ้น สปอยเลอร์หลังนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับ ด้านหลังก็จะมีก้านปัดน้ำฝนนะครับ พร้อมระบบไล่ฝ้ามาครบนะครับ ในส่วนตัวนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นแบบโครเมียม ยาวตัดรับไปถึงตัวชุดไฟท้ายจะเป็นแบบไฟท้าย LED แบบ Light Guiding นะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ เสริมด้วยระบบความปลอดภัยก็คือชุดกล้องมองหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวในเรื่องของตัวมุมมองการปรับระดับกล้องนะครับ ได้ 3 มุมระดับนะครับ ต้องบอกว่านะครับ ในส่วนของตัวบอดี้รูปร่างหน้าตานะครับ ตั้งแต่ปี 16 17 18 ขึ้นมาที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีการเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัวชุดกระจังหน้าอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่พื้นฐานแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาบอดี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นบอดี้เดียวกันหมดนะครับต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันตามมาเลยครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ถ้าออกรถกับทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับ เราก็นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันกล่องเครื่องเกียร์เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง ติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้นะครับ ต่อมาครับ อันนี้เราให้ดูในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับของตัวเจ้า Fortuner ตัว 2.4 ตัว V ขับ 2 คันนี้กันนะครับ ตัวนี้ภายในหน้าเครื่องยนต์เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่อง 2.4 ลิตร หรือเครื่อง 2,400 ซีซีนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงนะครับ 16 วาล์วนะครับ เป็นตัว VN Turbo Intercooler ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าครับ ที่ประมาณ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 400 นิวตันเมตร ที่ประมาณ 2,000 รอบต่อนาที และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด และที่สำคัญรถคันนี้หน้าตาเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับ ดูนะครับน็อตยึดฝากระโปรงนะครับน็อตยึดในส่วนของตัวแก้มต่างๆนะครับ เดิมหมด นะครับ ดูนะครับน็อตยึดในส่วนของตัวชุดนะครับหม้อน้ำนะครับ เดิมๆลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถ นะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ หรือเข้ามาดูได้ด้วยตนเองนะครับ ที่เต็นท์รถโอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราได้เลย เต็นท์ของเรานะครับ ตั้งอยู่บนเส้นถนนสุขุมวิทนะครับ เลยแยกอ่างศิลามา 400 เมตร ขาเข้าบางแสนนะครับ ติดอยู่กับศูนย์โชว์รูมฟอร์ดต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในห้องผู้โดยสารกัน คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับ ก็ถูกตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาลนะครับ ตัดกับลายคอนโซลดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลายเส้นนะครับ คิ้วนะครับ จะเป็นสีนะครับ แบบคล้ายๆอลูมิเนียมหรือสีนะครับ บรอนซ์เงินนะครับต้องบอกว่าดูสวยมากๆเบาะหน้าฝั่งคนขับนะครับตัวนี้ก็จะปรับไฟฟ้านะครับและที่สำคัญนะครับสวิตช์ นะครับกระจกประตูนะครับก็จะเป็นออโต้ทั้ง4บานนะครับ เห็นไหมครับแผงประตูก็จะตัดด้วยลายหนังสีน้ำตาลพร้อมกับเส้นคิ้วนะครับ แบบอลูมิเนียมหรือเส้นคิ้วนะครับเป็นแบบบรอนซ์เงิน นะครับพร้อมกับตัวแผงนะครับสีดำต่อมาครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน นะครับมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่บนพวงมาลัยนะครับสามารถมีปุ่มรับสายวางสายนะครับผ่านตัวชุดนะครับบลูทูธนะครับสามารถเชื่อมต่อกับตัวชุดพวงมาลัยนะครับได้แล้วก็มีในส่วนตัวปุ่มควบคุมในส่วนของตัวชุดหน้าจอนะครับอัจฉริยะ iMID นะครับตัวนี้ มาพร้อมกับปุ่ม Paddle Shift สามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้เลยแล้วก็ดีไซน์เจ้าพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนัง นะครับผสมกับในส่วนของตัวลายไม้นะครับ ดูสวยเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวฝั่งคอนโซลฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบปุ่ม push start นะครับเถิบมาด้านล่างก็จะมีปุ่มนะครับเปิดฝาท้าย นะครับแล้วก็ยกเลิกคำสั่งปิดฝาท้ายนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันว่ารถคันนี้นะครับวิ่งกี่หมื่นโลนะครับอย่างที่ผมพูดไปคันนี้นะครับปี 2019 แท้เลยนะครับคันนี้เนี่ยวิ่งเพียงแค่ 12,984 กิโลเมตรเท่านั้นผมต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับรถปีเดียวปกติต้องวิ่ง 20,000 30,000 โลขึ้นแล้วแต่คันนี้วิ่งเพียงแค่ 12,984 กิโลเมตรเท่านั้นและที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณนะครับคอนโซลกลางนะครับตรงนี้ ด้านบนก็จะเป็นช่องลมแอร์นะครับพร้อมกับตัวไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากนะครับมีในส่วนตัวนาฬิกาบอกเวลานะครับด้านบน แล้วก็ในส่วนตัวหน้าจอเครื่องเล่นตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับรองรับในส่วนของตัวระบบนำทาง Navigator แบบภาพ 3D นะครับมีทั้ง 2D และก็ 3D เลยอันนี้เดี๋ยวผมปรับเป็นระบบ 3D ให้นะครับสามารถเลือกภาพได้เป็น 2D 3D นะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังลิงก์นะครับต่อกับตัวชุดกล้องถอย นะครับตัวนี้ เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเส้นนะครับมันก็ นะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของตัวกรอบเวลาเราเลี้ยวนะครับต่อมาครับ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับตัวนี้รองรับเครื่องเล่นในส่วนของตัวนะครับ DVD นะครับ CD นะครับMP3 รองรับคลื่นวิทยุ FM AM นะครับ Bluetooth นะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนคลื่นหน่อยเนาะฟังเสียงลำโพงนิดนึง นี่นะครับผมเพิ่มเสียง นะครับ แล้วก็ลดเสียง นะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันคือพูดง่ายๆว่าใช้งานได้จริงนะครับ ก็ต้องบอกว่าออปชันของเขาเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับแล้วเถิบมานะครับบริเวณตรงด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับมีในส่วนของตัวแยกปรับอุณหภูมิระหว่างตอนหน้าและตอนหลังมาให้ นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ2นะครับก็จะไม่มีโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะก็จะเปลี่ยนเป็นช่องวางใส่พวกเหรียญหรือบัตรการ์ดเอานะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้ 1 จุดพร้อมกับช่องนะครับ USB แล้วก็ AUX นะครับ บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับตัวนี้ก็ตกแต่งในส่วนของตัวคอนโซลด้วยลายไม้นะครับมีช่องวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 สปีดอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับต่อมาเถิบลงมาก็จะมีโหมดนะครับ Eco Mode นะครับก็คือโหมดแบบประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อเรากดใช้งานปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นโหมด Eco Mode นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดที่แบบว่ารัก โลกสวยอะไรแบบประมาณนี้แบบวิ่ง แบบว่าไม่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบไม่กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็จะเป็น Eco Mode ไปแต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการแบบปี๊ดปาร์ตก็สามารถนะครับเลือกเป็นโหมด Power Mode ได้ตรงนี้ก็จะสามารถเพิ่มอัตราเร่งหรือแรงม้านะครับทำให้รถเนี่ยมีการ smooth ที่มากขึ้นก็จะกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นแต่ถ้าไม่ใช้ก็กดยกเลิกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีระบบนะครับป้องกันการลื่นไถลหรือการทรงตัวนะครับเป็น VSC มาให้นะครับออปชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะครับรวมไปถึงป้องกันการลื่นไถลถุงลม Airbag มีแบบครบครันครับแล้วก็ภายในช่อง U-Box กลางก็สามารถใส่วางของได้นะครับ เถิบขึ้นมานะครับที่บริเวณบนหลังคานะครับก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับ ไฟนะครับ เก๋งนะครับหรือไฟอ่านหนังสือก็จะเป็นแบบ LED นะครับสามารถเปิดติดนะครับทั้งคู่ดูดิครับ ม่านบังแดดนะครับอยู่ในสภาพที่ยังไม่ได้มีการใช้งานเลยครับยังมีถุงพลาสติกหุ้มเดิมๆเนี่ยมาจากโรงงานอยู่เลยนะครับ กระจกนะครับเห็นไหมครับเปิดไฟติดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับม่านบังแดด ยังไม่ได้ใช้เลยดูดิครับ ดูนี่ครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถคุณภาพนะครับไมล์วิ่งเพียงแค่ 12,984 โลเท่านั้น ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ดูนะครับเจ้าของเดิมดูแลใส่ใจดีมากนะครับ ไปติดพรมแบบกระดุมมานะครับ หรือพรมตีนตุ๊กแกมานะครับ ดูดิครับ ดูแล้วดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยม เพิ่มมูลค่าให้กับตัวรถเลยนะครับ ต้องบอกว่านะครับคันนี้เนี่ย สวยจริงๆนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่มาชมนะครับ หรือมาเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย นะครับ ผมคิดว่าน่าจะพูดแบบเดียวกับผมเลยว่าโหคันนี้ถือว่าเลี่ยมมากๆนะครับ สนใจยังไงนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ที่ผมแจ้งไว้ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเห็นไหมครับ พื้นที่กว้างดูสะอาดเอี่ยมเบาะยังตึงๆอยู่เลยนะครับ เบาะหลังนะครับ แถว 2 สามารถแยกปรับพับได้ระหว่าง 60 กับ 40 นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เพดานก็จะมีปุ่มปรับอุณหภูมิแอร์แยกมาให้ระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังนะครับ ช่องลมแอร์นะครับก็มีนะครับทั้งแถว 2 แถว 3 เลยแอร์เป็นแอร์หลังคาแล้วนะครับ เย็นทั่วถึงแน่นอน หลังบริเวณนะครับคอนโซลเกียร์ก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้อีก 1 จุด พร้อมกับเสียบไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์อีก 1 จุด นะครับ มีในส่วนของตัวนะครับที่แขวนรับน้ำหนักได้ 4 กิโลเมตรนะครับ หลังเบาะนะครับ ดูดิครับคุณภาพเบาะยังตึงๆเปี้ยอยู่เลย นะครับ เดี๋ยวผมปรับพับเบาะให้ดู ไม่ต้องออกแรงเลยดูดิครับ ยังเลี่ยมๆดูสะอาดเอี่ยมอยู่เลยนะครับ ส่วนเบาะแถว 3 สามารถแยกปรับพับได้ระหว่าง 50-50 นะครับ ปรับพับแล้วแขวนด้านข้างได้เลย เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ต่อมาคันนี้นะครับไฮไลท์ของเจ้า Fortuner ก็จะอยู่ที่ฝาท้าย ตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ ภายในนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมนะครับ สามารถปรับพับเบาะได้นะครับ เรามาดูกัน ปึ๊บปรับพับปุ๊บ ยก นะครับ พร้อมกับแขวน นะครับ ด้วยมือเดียวได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า ทั้งสวยนะครับ และดีไซน์ดีมากๆของตัวเจ้า Fortuner นะครับ ดูดิครับ นี่ผมมือเดียวนะครับเนี่ย ยังสามารถพับเองได้เลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เรียนเชิญเลยครับ ก็ผมขอย้ำอีกทีนะครับ ออกรถกับทางโอ๊ดอาร์ตในช่วงนี้นะครับ เรา 1 ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ รับประกันกล่องเครื่องเกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง ติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถ และของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับ สนใจยังไงนะครับ ก็นะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับ ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าขออนุญาตฝากนะครับ เจ้า Toyota Fortuner ตัว 2.4 ตัว V ขับ 2 คันนี้ ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีก 1 คันนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ